อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวรอก Daiwa Ballistic นะครับโมเดลใหม่ปี 2025 มาปลายปีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับคู่ปรับ กับ Stradic นะครับสำหรับตัวนี้แต่ที่พิเศษนะครับก็คือตัว knob ตัวนี้นะครับมีเบอร์ 3000D 4000D แล้วก็ 5000D เนี่ย knob กลมๆอย่างนี้ตอบโจทย์งานทะเล Light Jig SLJ งาน cast หรือว่าสวายบ่อสำหรับ knob กลม Ballistic ตัวนี้โมเดลใหม่โทน นะครับเป็นโทนสีเทา นะครับ spool เป็นนะครับดูจะบอลบอลหน่อยสำหรับตัวนี้ นะครับลื่น เทคโนโลยีให้มานะครับ เยี่ยม ตัวนี้เริ่มต้นด้วยตัว body เนี่ย เป็น monocoque body เป็น frame ปั๊มชิ้นเดียว นะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียม ซึ่งมีความเบาแล้วก็แข็งแรง นะครับการประกอบชิ้นส่วนที่น้อยทำให้นะครับลงตัวนะครับกับตัวชุดเฟืองกลไกภายในเนี่ยกระชับนะครับเรียกได้ว่า compact body เลยก็ว่าได้สำหรับ ชุด body ที่เป็น monocoque body นะครับ ตัวแขนเนี่ย เป็น frame ชิ้นเดียว นะครับ ARK อลูมิเนียม round knob knob ทรงกลมแบบนี้ น้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรง นะครับ เป็นแขนชิ้นเกลียว ตัวลูกปืนเนี่ย6+1 ball bearing นะครับแล้วก็เป็นลูกปืน CRBB นะครับลูกปืนกันน้ำเค็มมาเลย แล้วก็ยังติดตั้งระบบ Max Seal มาด้วย สำหรับ ตัว ระบบป้องกันน้ำเค็ม กันฝุ่น นะครับอายุการใช้งานของ ตัวลูกปืนก็จะยาวนานขึ้นไปด้วย ปั๊ม MQ เนี่ยคือ monocoque concept ของตัวรอกนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือ Air Drive Design นะครับสำหรับตัว concept ตัวนี้ นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของผ้าเบรกนะครับ ATD Automatic Tournament Drag นะครับคือความ smooth นุ่มนวลนะครับสำหรับตัวผ้าเบรกคาร์บอนสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็ยังมีตัวไซออนนะครับตัว body เนี่ย นะครับแล้วก็โรเตอร์เนี่ยนะครับอลูมิเนียม โรเตอร์อลูมิเนียมแล้วมีส่วนผสมของไซออนซึ่ง มีความเบานะครับแล้วก็แข็งแรง นะครับความนุ่มนวลการหมุนนะครับจะ smooth มาก สำหรับตัวโรเตอร์นะครับที่ออกแบบมานะครับของตัวไดว่า เปิด ออกมาให้ชมสำหรับ แกน จะมีลูกปืนประคองมาให้ อีกหนึ่งบอล นะครับ แกนเป็นสแตนเลสนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรง ดีไซน์ของตัว spool นะครับ ที่สวยงามโฉบเฉี่ยวโค้งมนนะครับสำหรับตัว spool Ballistic ตัวนี้ ตอบโจทย์มากๆสำหรับงานทะเลถ้าเป็นส่วนใหญ่สำหรับนาๆที่ชื่นชอบ รอกที่เป็นลักษณะ knob กลมแบบนี้นะครับ ก็เป็นรหัส 3000D spool จะลึกตัวนี้ถ้าเป็นเบอร์ 3,000 เนี่ย น้ำหนักตัวรอก 275 กรัม เป็นรอกรอบ 6 ลูกปืน 6 บอลเก็บสาย 93 เซน การเลือกใส่สาย PE 1.5 300 เมตร ตัวนี้เลย PE 2 230 เมตร Light Jig SLJ สำหรับรอกเบอร์ 3,000 ถ้าเป็นเบอร์ 4,000 รอบ 6.2 เหมือนกัน น้ำหนักตัวรอก 290 กรัม เบรก 12 โล ใส่สาย PE 2 300 เมตร 2.5 260 เมตร ตัวนี้เบอร์ 4,000 นะครับ แล้วเบอร์พี่ใหญ่ หลักแก๊สกระมงชายไฟ นะครับ ตัวนี้ รอบ 6.2 295 กรัม เบรก 12 โล นะครับ เก็บสาย 105 เซนต่อการหมุน 1 รอบ ใส่สาย PE 2.5 300 เมตร พอดีตามสเปคนะครับ แล้วก็ PE 3 ที่ 210 เมตร อันนี้ก็คือสเปค นะครับของ Ballistic ที่ Teenoi เอาเข้ามา แล้วก็เอามารีวิว ถึงความสวยงามความโดดเด่นรอกบล็อกโมเดลใหม่นะครับ ในราคา 6,000 กลางๆสำหรับตัวนี้ Ballistic HD ปี 2025 knob กลมนะครับอลูมิเนียม round knob นะครับ ตอบโจทย์มากๆ สนใจ สั่งซื้อทัก Teenoi ตกปลาครับ